วันนี้เวลา 18:46 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดนิเวศธรรมประวัติตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศใต้ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินก่อนสร้างวัดบริเวณนี้เคยเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์สืบมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 แล้วเสร็จเมื่อปี 2421 เพื่อเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอินตลอดจนมีพระราชประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาและเพื่อให้อาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลกยังไม่เคยมีในพระอารามอื่นและเป็นของมั่นคงถาวรสมควรเป็นพระอารามหลวงในหัวเมืองด้วยมีพระราชดำริว่าศาสนาไม่ได้อยู่ที่อิฐปูนการสร้างวัดในพุทธศาสนาไม่มีข้อบังคับว่าจะต้องสร้างเป็นรูปอย่างไร รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นศิลปะแบบโกธิกอันเป็นศิลปะสมัยกลางของยุโรปทั้งกำแพงซุ้มประตูหอระฆังศาลาการประเรียนหมู่กุฏิอาคารทุกหลังโดยเฉพาะพระอุโบสถเป็นอาคารมีโดมหอคอยปลายแหลมตามอย่างโบสถ์ในคริสตศาสนาบริเวณยอดโดมมีหอนาฬิกาและระฆังชุดเหนือขึ้นไปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสเป็นพระประธานออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการโดยใช้การผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตกบริเวณฐานชุกชีซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระประธานมีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนในโบสถ์ช่องหน้าต่างเป็นหน้าต่างโค้งเมื่อหันกลับมามองบนฝาผนังด้านหน้าของพระประธานมีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องต้นประดับด้วยกระจกสี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากหม่อมราชวงศ์ดำรงดิษฐ์ดิศกุลทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอารามทรงวางผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพระราชวชิระสารสุธีอเนกมนุญโยเจ้าอาวาสพิจารณาผ้าป่าปัจจุบันวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายมีพระสงฆ์จำพรรษา 21 รูป สามเณร 116 รูป
เวลา 17:03 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเขตพระนครวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงสถาปนาขึ้นตามโบราณราชประเพณีว่าด้วยการสร้างวัดประจำพระนครตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังนามวัดมีความหมายว่าวัดที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างโดยทรงวางแผนก่อสร้างและกำหนดศิลปกรรมในวัดด้วยพระองค์เองมีศาสนสถานสำคัญได้แก่พระวิหารหลวงหลังคาลวดซ้อนกัน2ชั้นแบบไทยประเพณีหลังคามุงกระเบื้องกาบูเคลือบสีส้มอมน้ำตาลอย่างกรุงศรีอยุธยาประดับหินอ่อนสีเทาขาวจากเกาะสีชังมีพระพุทธสีหังคปฏิมากรเป็นพระประธานพระวิหารหลวงด้านหน้าบุษบกเหลืองรัตนบัลลังก์ประดิษฐานพระนิรันตรายมีความหมายว่าปราศจากอันตรายภายในพระวิหารหลวงมีจิตรกรรมฝาผนังภาพเทพชุมนุมในหมู่เมฆสีฟ้าพระราชพิธี12เดือนและภาพจำลองเหตุการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาในพระบรมมหาราชวัง ภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระกฐินแล้วเสร็จทอดพระเนตรนิทรรศการการอนุรักษ์บานประตูหน้าต่างประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นในประเทศไทยซึ่งวัดร่วมกับสถาบันวิจัยมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติกรุงโตเกียวและกรมศิลปากรจัดขึ้นเนื่องในวาระครบ160 ปีแห่งการสถาปนาพระอาราม 26 พฤศจิกายน 2567 เพื่อให้ทราบถึงความเป็นมาของการอนุรักษ์บานไม้ประดับมุกศิลปะญี่ปุ่นภายในพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นงานประดับมุกชั้นสูงของญี่ปุ่นยุคเมจิอายุมากกว่า 100 ปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสั่งให้ทำขึ้นจากเมืองนางาซากิจำนวน 114 ชิ้นและเพื่อสานสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและญี่ปุ่นผ่านงานศิลปกรรมที่ทรงคุณค่าให้เกิดความภาคภูมิใจและต่อยอดความรู้ด้านการอนุรักษ์ศิลปกรรมให้กว้างขวางยิ่งยิ่งขึ้นไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไซทองไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดจนในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระคณิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลมและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่โดยรวมวัดดุสิตกับวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายทั้งทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถพระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบยักษ์งดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 82 รูป
เวลา 12:54 นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น 10 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจิเนซิส พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 320 คนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 3 ในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนเซลล์และการเกิดเซลล์ตายและเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งซึ่งมีวัฏจักรหรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็น 4 ระยะแต่ละระยะจะมีจุดตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องในคุณภาพการทำงานของเซลล์โดยปกติแล้วร่างกายจะเป็นตัวควบคุมความสมดุลและความเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติก็จะสามารถกลายเป็นมะเร็งได้จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการปรับเมตาบอลิซึมด้วยปฏิกิริยาต่างๆเพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกายส่วนกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์เป็นกุญแจไปสู่การรักษาในอนาคตปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆโดยสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้วงการแพทย์มีการพยากรณ์โรคได้อย่างแม่นยำสามารถเลือกแผนการรักษาและยาได้ตรงกับโรคหนึ่งในนั้นคือการพัฒนายากรีเวกหรือยาอิมาทินิบที่รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าด้วยการใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากของมะเร็งมาพัฒนาหาแนวทางการรักษานำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ด้านโรคมะเร็งและในขณะนี้มีการค้นพบการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัดซึ่งอาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกันโดยการนำเม็ดเลือดขาวชนิดทีเซลล์ของผู้ป่วยมาดัดแปลงพันธุกรรมจนได้นวัตกรรมที่เรียกว่าคาทีเซลล์ซึ่งเป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆสูงถึง50% ถึง 80% นอกจากนี้ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา ให้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและมะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดทั้งในเด็กและผู้ใหญ่หากแต่ยังเกิดผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวอยู่และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียงเพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ภายใต้วิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยแห่งความสุขสร้างคนสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเป็นต้นแบบการพัฒนาในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งมหาวิทยาลัยได้ใช้องค์ความรู้วิชาการเข้าพื้นที่เข้าพัฒนาเชิงพื้นที่โดยปี 2567 ได้พัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษารวม 10 โครงการหลัก 53 โครงการย่อยในพื้นที่ 214 หมู่บ้าน 453 ครัวเรือนและอีก 194 โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเกิดผลลัพธ์เป็นผลิตภัณฑ์กว่า 100 รายการทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมคิดเป็นอัตราส่วน15% พร้อมกันนี้รับฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏเน้นผลลัพธ์ที่เกิดกับนักศึกษาทางนี้หลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายของคณะวิทยาศาสตร์ได้รับความไว้วางใจจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 ให้ออกแบบหลักสูตรเพื่อป้องกันการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการฝึกทางร่างกายรวมทั้งหลักสูตรการแพทย์แผนไทยและคณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกได้บูรณาการหลักสูตรร่วมกับชุมชนเพื่อยกระดับภูมิปัญญาท้องถิ่นมุ่งผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์ในการแพทย์แผนไทยให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลด้วย
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยซึ่งได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นระดับประเทศอันดับที่ 3 ระดับดีกลุ่มเรือนจำขนาดเล็กในการประกวดเรือนจำดีเด่นราชทัณฑ์ปันสุขประจำปี 2566 เรือนจำจังหวัดสุโขทัยเข้าร่วมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการและสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการโครงการในการยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังให้ได้รับการรักษาพยาบาลเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกให้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยธรรมเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจออกมาสู่สังคมภายนอกและประกอบอาชีพสุจริตได้อย่างมีคุณภาพปัจจุบันมีผู้ต้องขัง 1,042 คนพยาบาลวิชาชีพ 2 คนและนักจิตวิทยา 1 คนมีโรงพยาบาลสุโขทัยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโดยเรือนจำได้จัดทำห้องกักกันโรค AIIR เองผลิตโดยผู้ต้องขังออกแบบโดยแพทย์และวิศวกรโรงพยาบาลสุโขทัยมีการออกแบบฐานข้อมูล OCA Observe Control and Adjust เพื่อใช้เฝ้าระวังในการดูแลผู้ต้องขังแต่ละรายตั้งแต่แรกรับพร้อมจัดทำแผนปฏิบัติงานการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลสุโขทัยเพื่อส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยได้แก่การส่งเสริมกลุ่มผู้ต้องขังแม่และเด็กกลุ่มผู้ต้องขังสูงอายุและกลุ่มผู้ต้องขังติดเตียงมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ 58 คนการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขส่งผลให้ผู้ต้องขังในเรือนจำเข้าถึงการรับบริการทางด้านการสาธารณสุขมากขึ้นได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์ทันตแพทย์จิตแพทย์จักษุแพทย์สูตินรีแพทย์เช่นเดียวกับบุคคลภายนอกมีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ช่วยเพิ่มศักยภาพในการตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้ลดความรุนแรงของโรคลดอัตราการเสียชีวิตและได้รับการรักษาต่อเนื่องหากเจ็บป่วยโรคเรื้อรังผู้ต้องขังได้รับการดูแลครบทุกมิติโดยกรมวังผู้ใหญ่ได้เน้นย้ำเรื่องการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์รวมถึงการช่วยเหลือเด็กติดผู้ต้องขังหญิงเกี่ยวกับการส่งเสริมและการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่และการเลี้ยงดูเด็กตามหลักมนุษยธรรม ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขณโรงพยาบาลสุโขทัยโดยโรงพยาบาลจัดแพทย์ออกตรวจที่เรือนจำทุกเดือนและมีแพทย์ตรวจติดตามอาการผู้ต้องขังจากโรงพยาบาลเช่นระบบบริการตรวจจิตเวชทางไกลหากผู้ต้องขังจำเป็นต้องเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลจะได้รับการตรวจรักษาอย่างรวดเร็วผ่านช่องทางพิเศษซึ่งช่วยลดอัตราการหลบหนีจากโรงพยาบาลได้ปัจจุบันมีผู้ต้องขังได้รับการขึ้นทะเบียนสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าขึ้นตรงกับโรงพยาบาลจำนวน 993 คน คิดเป็นร้อยละ 97.92
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยนายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองเขลางนครอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 800 ชุดจังหวัดลำปางประสบอุทกภัยระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม 2567 เกิดน้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรประมงปศุสัตว์และสิ่งสาธารณประโยชน์ในพื้นที่รวม 13 อำเภอ 87 ตำบล 717 หมู่บ้านราษฎรได้รับผลกระทบ 25,696 ครัวเรือน จากนั้นเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดลำพูนจำนวน 700 ชุด ณ หอประชุมเทศบาลตำบลริมปิงอำเภอเมือง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดลำพูนเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เผชิญกับวิกฤตอุทกภัยครั้งรุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์จากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชน พื้นที่ทางการเกษตร และสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบอุทกภัยเป็นล้นพ้น
ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียง ถนนแจ้งวัฒนะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดงานเนื่องในโอกาสครบ 15 ปี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โดยมีพิธีบวงสรวง พระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้จัดสร้างเป็นพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อปี 2559 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 89 พรรษา และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา รวมทั้งเพื่อเป็นที่สักการะแก่ผู้มาเข้ารับบริการณโรงพยาบาล จากนั้นมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายไปเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลโดยทรงมีพระปณิธานในการช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ของผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยเฉพาะผู้ป่วยในถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและยกระดับการรักษาให้ทัดเทียมนานาประเทศต่อมามีพระดำริให้ขยายขอบข่ายการดูแลรักษาของโรงพยาบาลเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ครอบคลุมทุกโรคให้กับประชาชนจึงทรงจัดตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในปี 2559 เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนการสอนและการวิจัยชั้นสูงที่จะสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญและตอบสนองต่อความต้องการของประเทศพร้อมทั้งให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนในการนี้ได้มอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่คนไข้ณหอผู้ป่วยในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียงด้วย
ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพรมัยแข็งแรงอาทิสภาสถาปนิกสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติสมาคมสถาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถสมาคมนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา ในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนอง จังหวัดสมุทรปราการ หมู่ยุวกาชาดโรงเรียน สุเหร่าปากคลองลำรีอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก และฝ่ายบริการกลาง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที